พลตรีมงคล หอทอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นประธานเปิดการฝึก การเสริมสร้างขีดความสามารถการปฏิบัติงานของกำลังป้องกันชายแดน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม พศ 2569 ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 236 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม โดยมีหน่วยในอัตรา และหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เข้ารับการฝึก โดยกำหนดให้มีพิธีเปิดพร้อมกันทั้ง 5 พื้นที่รับผิดชอบใน 5 จังหวัด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ เสริมสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ เกิดทักษะ ในการปฏิบัติงาน เรียนรู้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และหลักการปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างถูกต้อง และเพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมในการแก้ปัญหาภัยคุกคามในพื้นที่ชายแดน ทุกรูปแบบ ทั้งนี้จะต้องบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วน รวมถึงบูรณาการด้านการข่าวในการปฏิบัติงานอย่างแน่นแฟ้น นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อประโยชน์ของชาติ และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ในระหว่างห้วงการฝึก มุ่งหวังให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อกำลังพลที่เข้ารับการฝึก ทำให้กำลังพลแต่ละหน่วยได้รู้จักกัน เกิดความคุ้นเคย เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เรียนรู้เทคนิคการปฏิบัติงานในพื้นที่ เช่น เทคนิคงานด้านการข่าว ซึ่งจะนำไปสู่การปฏิบัติทางยุทธวิธีต่อเป้าหมาย รวมถึงการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ และเป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน สืบไป